มาค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินจะมา สอนวิธีการประกอบนะคะประกอบตัว ให้มันเป็นรูปร่างให้มันเป็นตัวน้องหมานะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้สำหรับหัวนะคะ นี่ค่ะแอดมินจะต่อตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะถ้าไหมเอ่อ ถ้าตัวมันยังไม่ ไม่เอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ ไม่พอเราก็ยัด ใยเพิ่มไปเลยนะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะให้มันตุงๆนะคะแน่นๆนะคะอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ค่ะมีเข็มกับกรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อตัวก่อนเลยจ้า นี่ค่ะ นี่ แอดมินก็ต่อแบบง่ายๆนะคะคืออันนี้จุดเริ่มจุดสุดท้ายของเราแล้วอันนี้ก็จุด จุดที่เราตัดไหมนะคะนี่ เราก็จะเอามาประกบกันนะคะให้ตรงแบบนี้ นี่ค่ะ ให้มันตรงกันแบบนี้นะคะแล้วแอดมินก็เย็บเข้าไปเลย นี่ค่ะ เพื่อนๆก็พอจะรู้วิธีเย็บต่อกันแล้วนะคะไม่ เพื่อนๆก็เอาที่แบบว่าเพื่อนๆสะดวกแล้วก็ เย็บเลยนะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ เย็บติดไปเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นแบบนี้ แอดมินก็เอาตามที่แอดมินเข้าใจนี่แหละค่ะนี่ นะคะ เย็บให้ให้มันตรงกันนะคะให้โซ่มันตรงกันนะคะมันก็จะพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าโซ่มันตรงกันมันก็จะครบล็อกมันพอดีเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ปกติมันจะมีเข็มแบบโค้งนะคะแต่ว่าแอดมินหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน เพราะว่าถ้าเข็มโค้งเนี่ยมันจะมันจะพอดีเป๊ะเลยมันจะแบบมันจะเย็บง่ายนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่ นะคะแต่ถ้าว่าไม่พอนะคะเราก็สามารถยัดใยเพิ่มได้นะคะ ค่ะให้มันตุงๆน่ารักน่ารัก นะคะเราก็สามารถยัดเข้าไปได้อีก เย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บ นุ่นไปด้วย เอ้ย เก็บใยไปด้วยนะคะ นี่ จะได้ประมาณนี้ เย็บยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้มันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับตัวกับหัวนะคะเราก็จัดทรง แล้วไหมที่เหลือแล้วก็เย็บเก็บเลยค่ะ เย็บไปเลย เก็บซ่อนไปเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค อันนี้ก็ได้ตัวกับหัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะหาหน้ามันนะคะ แบบเขาเรียกอะไรนะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็หาทรงหาหน้าที่แบบว่าเราจะเอาเป็นหน้านะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เอาต อ่า ตกลงแอดมินจะทำแบบนี้ ต่อไปเราจะประกอบหาอาหูหูนะคะ ส่วนหูนะคะ เราก็จะตรงนี้เป็นหน้าเนาะ แล้วก็นับเข้ามานี่ค่ะ มันจะมีช่องหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาง แบบนี้ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ก้นหอยตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะวางตรงนี้ให้มันเวลาเราเย็บเราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็เอาเข็มหมุดมาวางไว้ก่อน นะคะ มา mark ไว้ก่อนนะ นี่ค่ะ อันที่หนึ่ง ต่อไปอันที่สองนี่ค่ะ ส่วนหูมันจะมีโค้งๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวาง เราก็จะนับเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะวางช่วงนี้นะคะ แล้วก็เอาให้ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ส่วนโค้งมันจะมาข้างหน้าอย่างนี้นะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม วางนี้ โอเค แล้วเราก็เอาที่มาร์กไว้เลย จิ้มไว้ก่อนนะคะ อืมจิ้มไปก่อนเลย นะคะก็จะได้แบบนี้อ่าต่อไปเราก็จะเย็บนะคะ เย็บแบบไหนก็ได้ค่ะให้มันให้มันอยู่นะคะแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกันนะคะและให้มันสวยๆเนาะ อ่ะ ใหม่ก็ อย่างนี้นะคะอืม นี่ค่ะแอดมินก็จะเย็บแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เย็บเก็บแบบนี้เลยนะ ค่ะ เอาตามที่แบบเพื่อนๆแบบว่า ค่ะ คือการเย็บถอยหลังแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแอดมินจะจิ้มแบบถอยหลังนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะทุกคน แอดมินต้องหาของช่วย หาครีมช่วยดึงนะคะ เพราะว่ามือลื่น นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะจะได้แบบนี้ แล้วเราก็เย็บเก็บไปเลย นี่ค่ะก็จะอยู่แล้วนะ ไปก็เก็บ แอดมินจะเก็บมาไว้ตรงนี้เพราะว่าแอดมินจะต้องทำที่แขวนนะคะ นี่ไว้ตรงกลางตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำที่แขวนนะคะทำแบบนี้แขวนแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปเราจะเย็บ หูที่สองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ส่วนที่สองหูที่สองนะคะแอดมินก็ทะเออก็เย็บติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ โค้งๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเย็บส่วนแขนนะคะก็คือตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะนี่ตรงแขนนะคะ เราก็ดูเอาความสวยงามนะคะทุกคน อืม เข็มมันก้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ สำหรับแขนนะ แขนแล้วก็เย็บติดก่อนนะคะ เย็บติดก่อนแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เย็บติดสองอันก่อน แบบนี้นะคะ มันจะได้เวลาเราเย็บต่อมันจะได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่จะได้แบบนี้ เราก็ดูนะคะ โค้งนี่เราจะไว้ข้างหน้านะคะ เนี่ยโค้ง แล้วเราก็เอาแขนวางนะคะ นี่ค่ะ วางให้ตรงนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ ค่ะ แอดมินจะเย็บล็อกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บตรงนี้ ดึง มือลื่นนะคะ ทาครีมตอนเช้าแล้วมันลื่น นี่ค่ะ จะได้ล็อกไว้ก่อนแบบนี้นะคะ นี่ พอเราล็อกได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็เดิน ตามเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่แล้วนะ ต่อไปก็เย็บเก็บ ได้แล้วค่ะ หนึ่งแขนนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ ตัดไหม ต่อไปเราก็จะเย็บที่สองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แขนน่ารัก เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเย็บที่สองเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะ แขนที่สองก็มาแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราจะเย็บส่วนหางนะคะ แอดมินจะเย็บส่วนหางก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ หางก็จะยาวนะคะ อย่างนี้ นะคะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอแก้ส่วนหางนิดนึง จะเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะคะ ทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวจะเพิ่มสักหนึ่งแถวนะคะ โดยการ ทำแบบนี้ อืม เดี๋ยวนะคะเพิ่มอีกหนึ่งแถวดีค่ะนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วอันนี้จุดเริ่มต้นเนาะ เดี๋ยวเราเอ่อแอดมินจะถัก สอง เอ็กซ์ ในช่องเดียวกันทำ V นะคะ เพิ่มนะคะ เวลาเราเย็บมันจะได้เย็บง่ายนะคะ นี่ค่ะ เพิ่ม V นะคะ ทุกช่องนะคะ หนึ่ง สอง อ่า โอเคนะคะ อืมก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ มันจะได้บานๆหน่อยนะคะเพราะเวลาเราเย็บเราจะได้เย็บง่ายนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิม นี่ค่ะส่วนหาง อันนี้ก็ไหมโผล่มาแล้วก็ตัดออกความสวยงาม อันนี้เราจะเย็บหางนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็จะทำแบบนี้หางก็จะยาวนะคะทุกคน เดี๋ยววางก่อน วาง นี่ค่ะวางแบบนี้ แล้วก็เข็มหมุดปักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาร์กไปก่อน อย่างนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นหางแบบนี้ <laughs> หางยาวมาก นะคะนี่ ต่อไปก็เป็นการเย็บนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็จะเย็บแบบนี้เลย เย็บแบบไหนก็ได้ให้ให้มันอยู่นะคะทุกคน ไม่ต้องตามแอดมินเป๊ะมากนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเย็บตามที่เราถักอันนี้ไว้เลย เอาหลุด แข็ง เข็มรูเข็มของแอดมินมันเล็กนะคะและไหมเส้นไหมมันเส้นใหญ่มากมากกว่า สี่พลายอะค่ะมันก็เลยแบบเย็บยากนิดนึง อ่ะเสร็จละนะคะ เย็บยังไงก็ได้นะคะขอให้มันอยู่เนาะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวเอาอันใหม่ดีกว่า เอารูใหญ่กว่าเดิม อ่ะ เก็บละ นะคะ โอเค ก็ตัดไหมเลยจ้านี่เราก็จะได้ส่วนหางแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะน่ารักไหม นี่หางนะคะ ต่อไปเราจะเย็บขานะคะทุกคน มาค่ะสำหรับขานะคะ นี่ค่ะปกติก็จะต้องวางอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าแอดมินไม่เอานะคะแอดมินจะทำแบบนี้ ทำเฉียงเฉียงนิดนึงนะคะให้เป็นขาแบบนี้นะคะขาแบบนี้ วางก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุด ช่วยก่อนนะคะเอาให้ตรงกันนะคะแขนกับขาตรงนี้นะ เอามุกมาเอ่อเข็มหมุด mark ไว้ก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บเลยนะ เย็บยังไงก็ได้อ่ะเย็บ มาถึงตรงนี้ก่อน คือการ fix ไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ mark ไว้ก่อน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะ เพื่อนๆก็ แน่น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  ค่ะมันก็จะเป็นขาแบบนี้นะ เย็บยังไงก็ได้ค่ะให้มันอยู่นะคะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เย็บกลับไปกลับมานะคะจะเป็นน้องขาขาน้องหมาน่ารัก ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเอาแน่นๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินเอ่อเย็บอีกขาหนึ่งเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะแอดมินก็เย็บได้แล้วนะคะนี่ หรือว่าเพื่อนๆจะ จะ fix ตรงนี้ไว้เลยก็ได้นะคะให้มันเป็นหางงอๆงี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแอดมินจะวางแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ขาก็ได้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะต่อไปเราจะเย็บโบนะคะนี่อยู่ตรงนี้ โบ นะคะ ฟิกไว้ก่อน นะคะปักหมุดไว้ก่อน นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้อันนี้ข้างหน้านะ แล้วอันนี้เดี๋ยวแอดมินจะทำที่แขวนนะคะต่อไปหมวกนะคะหมวก หมวกก็วางเยื้องๆหน่อยให้มันน่ารักน่ารักแบบนี้ หมวกวางตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงข้างหน้า ตรงนี้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะนี่ เพื่อนๆจะเอาตรงนี้หรือข้างหลังหรืออะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับตานะคะแอดมินจะหาเม็ดดุมสีดำนะคะมามาปะตรงนี้แล้วก็จมูก นี่ค่ะ จมูกแอดมินจะวางตรงนี้ จมูก นี่ค่ะก็จะวางแบบนี้นะคะจมูก แล้วก็ปักอย่างนี้ นะคะแล้วก็ตรงนี้ตา เดี๋ยวแอดมินจะหาเม็ดดุมมาใส่นะคะทุกคน แอดมินจะเย็บตาก่อนนะคะนี่ค่ะตาแอดมินจะทำแบบนี้นะคะคือสองข้างตรงนี้นะคะแล้วแอดมินก็หาเม็ดดุมมาได้แล้วนะคะ เป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ใช้วัสดุเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเย็บติดกันแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ก็เย็บมา เพื่อนๆกะเอาเลยค่ะนะ อืม ก็จะได้แบบนี้ เย็บยังไงก็ได้ค่ะให้มันอยู่นะคะนี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งมันก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ แอดมินจะใช้สีขาวนะคะนี่ เป็นการเย็บส่วนตา ดูก่อนว่ามันเสมอกันไหมนะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จิ้มไปเลย เย็บไว้ก่อนดูไว้ก่อนนะคะว่ามันโอเคไหมนะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นน้องหมาน่ารักตาน้องหมาเลยนะคะ แบบนี้เลยเอาที่ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็แอดมินก็จะพัน อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะพัน แล้วก็จะได้เก็บซ่อนใหม่เลยนะคะนี่ ก็จะเป็นการอ่าตาก็ต้องตรงๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บซ่อนเลยค่ะ ซ่อนไปยังไงก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเก็บซ่อนอีกทีหลังเดี๋ยวอันนี้เราเก็บซ่อนก่อนนะคะ ซ่อนยังไงก็ได้ให้มันอยู่นี่ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะวิธีประกอบเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเย็บเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ เก็บซ่อนเลย นี่ค่ะส่วนตานะคะเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ใหม่ที่เหลือแอดมินก็จะเอาเข็ม นี่ค่ะ เก็บซ่อนไปนะคะ อ่ะซ่อน ค่ะปลายไหมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ควักเข้าไปข้างใน อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จมูกก็เหมือนกันนะคะจมูกก็จะเย็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นปากแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็หมวกนะคะ หมวกก็จะเย็บใส่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยมาดูตอนจบนะคะหมายถึงตอนที่แอดมินเย็บเสร็จแล้วนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวไปนะคะโอเคนะนี่ค่ะแบบนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆแอดมินก็ เย็บโบ เย็บจมูก เย็บตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แอดมินก็จะเย็บหมวกค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะคะ มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ แล้วเพื่อนๆก็หาพวงกุญแจมาใส่นะคะนี่ค่ะ ก็จะเย็บใส่แบบนี้นะคะ นี่น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องหมา ทีแรกคิดว่าเป็นกระต่ายนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ แอดมินตาถั่ว <laughs> นี่ แล้วหางนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้มันน้องงองอขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆก็ใช้เข็มแล้วก็ไหมแล้วก็เย็บติดอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ นี่น้องน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูนะคะทุกคน น้องน่ารักจริงๆเลยค่ะ บ๊ายบาย